เสร็จจากเรื่องนี้แล้วอ่ะเมื่อกี้ก็บอกว่านักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาถึงกันเจ็ดล้านกันใช่ไหมฮะแต่ว่านักท่องเที่ยวขาออกล่ะ ตอนนี้เราจะเห็นคนไทยเนี่ยนะฮะเดินทางออกนอกประเทศเป็นว่าเล่นแม้ว่าจะยังไม่เคยทำสถิติขึ้นไปเกินสิบล้านคนเหมือนก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ก็ตามแต่นาทีนี้ปีนี้ปีเสือเราจะได้เห็นคนไทยนั้นแห่ไปเที่ยวนอกเกินหนึ่งล้านคนปริ่มๆเกิดขึ้นนะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวของคนไทยนั้นก็ไม่ได้แพ้ชาติไหนในโลกเลยนะครับเรียกได้ว่าในยุคสมัยหนึ่งก่อนจะเกิดโควิด สิบเก้า นั้นไปที่ไหนก็เจอคนไทยไม่ว่าจะห่างไกลจากประเทศไทยแค่ไหนก็แล้วแต่ซึ่งผิดกับในช่วงกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วคนไทยคนหนึ่งกว่าจะเดินทางออกนอกประเทศได้ในยุคสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วถือว่าต้องเป็นคนมีฐานะจริงๆนะครับในยุคสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องบินความอำนวยสะดวกสบายต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางเองก็ถือว่ายังค่อนข้างจะสูงอยู่นะฮะแต่พอหลังจากนี้เป็นต้นมานี่นะครับก็ทำให้เห็นครับว่าทันทีที่มีการเปิดประเทศ ทั้งเปิดประเทศจากภายนอกและเปิดประเทศจากบ้านเราเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็เลยมีความต้องการนะครับอยากจะปลดปล่อยความรู้สึกที่อึดอั้นตันใจมานานกับการที่ต้องอยู่ภายในประเทศมาเป็นเวลานานเนี่ยนะครับก็ทำให้คนไทยเดินทางออกนอกประเทศในปีนี้เนี่ยนะครับมีการประเมินครับว่าการเดินทางของคนไทยออกไปสู่การต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวหรือจะเป็นการเดินทางโดยภารกิจหรือว่าวัตถุประสงค์อื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะพบเห็นว่าปีนี้น่าจะมีคนไทยเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศถึงหนึ่งล้านสองแสนคน ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเคยมีคนไทยเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศสูงถึง สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนตอนนี้ น่าจะกลับมาได้ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่ก่อนจะเกิดโควิด สิบเก้า ในปีถัดมาคือ หกสิบสาม เนี่ยเป็นปีที่คนไทยเนี่ยแห่เที่ยวนอกถึง สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนนะฮะคือถ้าจะเทียบไปสตีซะว่าอ่ะกลมๆประเทศไทยมีเจ็ดสิบล้านแห่ไปเที่ยวเมืองนอกแล้วสักตั้งสิบเอ็ดล้านแล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่าแหมกำลังอู้ฟู่อาฟ้าทีเดียวนะครับสำหรับคนไทยในช่วงก่อนเกิดโควิดทีนี้พอเจอโควิดแน่นอนครับเดินทางกันไม่ได้ไปกันไม่ไปก็ไปก็ไม่ได้พรมแดนเองก็ปิดเครื่องบินเองก็หายปลดระวางตัดลดต้นทุนสายการบินก็ล้มละลายนะรวมไปถึง รายรับรายได้ของคนไทยเองก็มีปัญหาบริษัทห้างร้านเองก็ประสบปัญหาในการที่จะต้องทำธุรกิจผลประกอบการก็ออกมาย่ำแย่เพราะฉะนั้นจากถึงจุดนี้เนี่ยเอาแค่เฉพาะห้าเดือนแรกเนี่ยเราก็เห็นสัญญาณว่า จริงหรือที่คนไทยจะเที่ยวปีนี้ถึงล้านสองแสนคน คุณโชติช่วงสูรางกูลนะครับเป็นอุปนายกสมาคมบริการท่องเที่ยวไทยหรือว่า TTAA เขาบอกงี้เลยครับว่าห้าเดือนแรกคือมกราถึงพฤษภาอันนี้เรายังไม่นับเดือนมิถุนายนเนี่ยนะฮะ มีคนไทยเดินทางไปต่างประเทศเฉลี่ยเดือนละ แปดหมื่น คนนะ ตั้งแต่มกราถึงพฤษภานะครับคิดดูสิครับว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่เปิดประเทศดีเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการจด Thailand Pass เองก็ยังมีอยู่แต่ว่าเพิ่งจะมาผ่อนคลายกันในช่วงไม่เดือนสุดท้ายนี้เองเดือนละ แปดหมื่น คนนะตั้งแต่พฤษตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมเพราะฉะนั้นพอหลังเปิดประเทศสมบูรณ์แบบหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมนี่คือคนไทยก็ไม่ต้องลง Thailand Pass ต่างชาติเองเข้ามาก็ไม่ต้องลง Thailand Pass เรื่องของการจำกัดเรื่องของการต้องตรวจหาเชื้อเรื่องของการต้อง quarantine period เองก็ถูกยกเลิกกันเป็นว่าเล่นเนี่ยนะฮะทั้งที่โควิดเองเริ่มมีสัญญาณกลับมาค่อนข้างจะสูงอีกแล้วเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าพอพ้นหนึ่งกรกฎาคมไปเนี่ยคนไทยจะออกต่างประเทศมากขึ้นเลยและทีเนี้ยจากเดิมเคยเป็นเดือนละ แปดหมื่น ในห้าเดือนแรกมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สี่หมื่น กลายเป็นเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น คนหรือประมาณ เจ็ดแสน คนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เพราะฉะนั้นโดยเบ็ดเสร็จกันแล้วนี่นะครับเชื่อนะฮะว่าถ้าหากว่าแนวโน้มของคนไทยที่เดินทางออกนอกประเทศเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น คนจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ขอโทษนะสิ้นปีนี้จะมีคนไทยเที่ยวนอกถึง หนึ่งล้านสองแสน คนคือมันจะไปประจวบเหมาะกับในช่วงของไฮซีซั่นเข้าสู่ฤดูหนาว ตามที่คนไทยเนี่ยชอบไปเที่ยวกันมากนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่า คือตอนนี้ ทำให้คนไทยเนี่ยแห่ไปเข้าคิวขอวีซ่าตามสถานทูตต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย บางสถานทูตบางแห่งขณะนี้คิวคุณขอกว่าจะได้ทำในสิ้นปีนะฮะบางประเทศตอนนี้เฉลี่ย สองถึงสาม เดือนกว่าจะได้วีซ่า ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยคิวทำวีซ่าถึงสิ้นปีนี้กว่าจะถูกเรียกแสดงว่าต้องทำตอนช่วงต้นปีหน้ามันก็จะเลยในช่วงของ high season เห็นไหมครับมันโดยสถานการณ์ขณะนี้คนไทยอยากเที่ยวจริงๆ แต่ก็ต้องกลับมาดูครับว่าในสถานการณ์ของการที่คนไทยอยากจะเที่ยวจริงๆตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการที่คนไทยอยากจะเที่ยวในช่วงเวลานี้มันจะสูงกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากอะไรเหรอครับ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณเพิ่มสูงขึ้นกว่า สอง ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ค่าตั๋วโดยสารเพราะเนื่องจากว่าจำนวนเที่ยวบินจำนวนสายการบินหรือจำนวนของการให้บริการความถี่ของเที่ยวบินรวมถึงจุดต่อในการเปลี่ยนเครื่องกับสนามบินบางจุดที่ผู้ต้องการท่องเที่ยวนั้นต้องใช้ในการข้ามฟากไปถึงฝั่งของแปซิฟิก ยังคงมีข้อจำกัดอยู่เราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าในช่วงนี้ สายการบินที่กลับมาเปิดให้บริการในยุโรปเองหรือในอเมริกาในช่วงที่ต้อนรับฤดูนะฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนี่นะครับเอาเข้าจริงๆถึงวันเดินทางในประกาศยกเลิกอย่างชนิดที่คุณเนี่ยหิ้วกระเป๋าไปรอเกอร์เลยนะฮะและอัตราการยกเลิกโดยเฉลี่ยของสายการบินในต่างประเทศขณะนี้สูงถึง สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายของตั๋วคุณสูงขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับสองค่าใช้จ่ายในการจะต้องคุณที่จะต้องเตรียมเงินเตรียมทองอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตอนนี้ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มนักเดินทางที่ได้รับผลกระทบและมีฐานะทางการเงินเปราะบางแล้วแล้วก็เป็นเรื่องยากมากคือภาวะเงินเฟ้อแต่ในขณะที่เป็นกลุ่มระดับกลางขึ้นสูงซึ่งแน่นอนครับมีบุญเก่าเงินเก็บไว้แล้วค่อนข้างจะมากอาจจะตัดปัญหาในเรื่องของเงินเฟ้อตรงนี้ซะด้วยซ้ำไป ปัจจัยบวกที่มันเอื้ออันนี้คือปัจจัยลบที่เราเห็นแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปคือเมื่อเดินทางไปแล้วเนี่ยนะฮะ การจัดทัวร์แพ็กเกจทัวร์ของบริษัททัวร์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงเป็นเงาตามตัว นอกเหนือจากทัวร์เอเจนต์จะต้องไปแย่งบริการตัดคิวตัดบริการต่างๆอยู่ในต่างประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวของคนไทยซึ่งต้องแข่งกับคนในต่างคนในพื้นที่นั้นที่เที่ยวและต้องแข่งกับเอเจนซี่จากต่างประเทศที่นำคนต่างชาติไปเที่ยวในพื้นที่นั่นและต้องแข่งกับการบริการกับลูกค้าของคนไทยที่ต้องการอยากจะไปและต้องไปให้ได้รู้ทั้งรู้ว่ามันจำกัดจำเขี่ยการบริการเองก็ยากคิวเองนั่นก็ยาวนี่ก็อีกต้นทุนหนึ่งที่คุณจะต้องจ่ายรายทางเพิ่มสูงขึ้นนะครับสิ่งสำคัญต่อไปที่จะพบก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ของเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไทย เงินเฟ้อทั่วโลกซึ่งส่งผลและก็ไม่แน่ไม่นอนด้วยซ้ำไปครับว่าในช่วงอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยจับพลัดจับผลูราคาน้ำมันจะดีดเกินสองร้อยขึ้นมาเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กันต่อถ้ามีเวลาต่อนะครับเป็นข้อมูลล่าสุดด้วยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรือครับค่าชาร์จทัวร์ระหว่างทางจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ค่าใช้จ่ายที่งอกขึ้นมาระหว่างทางเนื่องจากเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนกระทันหันระหว่างท่องเที่ยวอยู่ก็เป็นไปได้สูงซึ่งขณะนี้มักจะเกิดขึ้นในทวีปยุโรปมาแล้วสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็คือ การบริหารจัดการเรื่องของทัวร์ในต่างประเทศจะมีความยากลำบากและซับซ้อนสำหรับผู้ให้บริการทัวร์ในปัจจุบันที่ทำทัวร์เอาท์บาวอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นย่อมมีต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวครับแต่ถามว่าปัจจัยบวกอะไรที่เอื้อคนไทยอยากจะไปทั้งๆที่รู้มันมันต้นทุนมันสูงอย่างนี้หนึ่ง เงินบาทครับเมื่อเงินบาทเทียบเยนญี่ปุ่นก็ดีเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐก็ดีหรือเงินบาทจะเทียบกับวอนเกาหลีใต้ก็ดีหรือต่อให้เงินบาทจะเทียบกับดองเวียดนามหรือเงินบาทจะเทียบกับริงกิตมาเลเซียก็ดีเนี่ยนะครับหรือเงินบาทจะเทียบกับยูโรก็ดีโดยส่วนใหญ่แล้วปรากฏว่าตอนนี้เงินบาทได้เปรียบทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้หลายคนแห่ไปแลกเงินกันเป็นว่าเล่นจำได้ไหมสองสามเดือนที่แล้วคนไทยแห่แลกเงินเงินเยนญี่ปุ่นทันทีที่เห็นยี่สิบหกบาทรีบแลกกันทันทีจนถึงนาทีนี้มันก็ยังอ่อนต่อและมีสิทธิ์ที่จะอ่อนต่อไปด้วยโดยเฉพาะยิ่งเดือนสิงหาคมจับตาดีๆนะครับทันทีที่ขึ้นดอกเบี้ยแบงก์ชาติบ้านเราคุณจะได้เห็นเงินเยนที่ถูกกว่านี้ซะด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นด้วยเงินที่อ่อนจังหวะเวลานี้ด้วยความรู้สึกที่ปิดกั้นมานานไม่อยากเที่ยวโทษนะฮะไม่ได้ ไม่ได้เที่ยวเนี่ยจึงทำให้ความรู้สึกว่าอยากจะเที่ยวและนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องรับกับเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่สูงเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันบริษัททำทัวร์เองเห็นว่าตอนนี้ตลาดทัวร์เอาบาวสำหรับคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศดูเหมือนจะฟื้นแต่เชื่อไหมครับ โควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจของคนทำทัวร์นั้นล้มหายตายจากไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถือว่าแม้สายป่านจะยาวเงินเก่าจะแน่นแต่ก็บริหารจัดการอย่างชนิดที่เครียดจริงๆและคิดดูสิครับว่าขณะนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับยังไม่สามารถกลับมาฟื้นธุรกิจในการทำทัวร์เอาท์บาวเลยได้แม้แต่น้อยเพราะยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่แน่นอนในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นความแน่นอนของราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นการฟื้นตัวจากพ้นจากพวกพวกโรคภัย วิกฤตของโรคระบาดโควิด สิบเก้า แล้วจริงหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งการท่องเที่ยวเราเองก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปทั่วโลกล้วนแต่เปิดประเทศเพราะแก้เศรษฐกิจเฉพาะหน้ากันก่อนโดยการนำนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าสู่ประเทศรู้ทั้งรู้ว่ามันจำกัดจำเขี่ยมีอุปสรรคมีข้อจำกัดขาดแคลนนู่นนี่นั่นแต่ก็พยายามเอาเข้ามาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ต้องทำใจครับเมื่อเข้ามาได้มากที่สุดหรือคุณไปที่ต่างประเทศ คุณก็จะต้องเจอเรื่องของความไม่สะดวกสบายอย่างมากที่สุดในช่วง สอง ปีนับแต่เกิดโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ